สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ Benz S สามร้อย เครื่องยนต์ สามพัน ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด นะคะ คันนี้ได้ประตูดูดนะคะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory สามจุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ ลายไม้รอบคัน พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ข้างบนก็เป็นมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไฮโซมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถนะคะ หนึ่งแสน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ คันนี้ full option เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังต่างหากนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังด้วยค่ะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นประตูดูดนะคะ ระบบไฟฟ้าหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ Full option เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีม่านด้านข้าง เบาะด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ดูภายในสิคะ หรูมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ Full option เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เนี่ย แรงมากๆเลยนะคะ ขับดีขับมันมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกอย่าง เบาะปรับไฟฟ้าก็มี memory สามจุดทั้งสองข้างเลยนะคะ S สามร้อย เครื่องยนต์ สามพัน ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ